ตอนแรกคุยกันไว้สระว่ายน้ำขอแบบจุ่มตัว
เล็กๆพอจุ่มตัว
เล็กๆ บ่อๆแช่ๆนะ
แช่
2 เมตรคูณ 4อะไรประมาณนี้
อ่าก็มาตรฐานประมาณนั้น
นี่ออกมา15 เมตร
บานไปเยอะเลย
พอเล็กๆอะค่ะเขา interior ก็ถามว่าดูดิเห็นป้ามันจะแปลก
ถ้าจะเอาให้มันนั่นมันก็
ๆเนไม่ได้ขอนะเธอดูสนุกนะเนี่ยวันนี้ดูแบบพูดเยอะ
เขาก็แนะนำ ใช่ได้ปลดปล่อยได้
ใคร
ดูพูดเยอะ
ปลดปล่อย
เคาะ
ที่สุดหนูบอกว่าเล็กๆพอแต่เขาก็บอกว่าเออจริงพี่หรือว่ามันยาวมันเพิ่มไม่เท่าไหร่
นึกว่าจะง่ายแต่ปรากฏมันก็จะมีประเด็นอีกว่าอ๋อตอนแรกเขาตอกเสาเข็มถึงแค่นี้มันไม่ได้มาทีเดียวไงมันก็ต้องไปเพิ่มไปเพิ่มอีกในเนี้ย
เพิ่มอีกเอาล่ะ
2 ล้าน
สำหรับ
สระน้ำอย่างเดียว
เกือบเนาะใช่เกือบ 2 ล้านหินอ่อนที่ต้องไปหาไปคัด
มีสิทธิ์
อ่าใช่
detail ทั้งหลายเนี่ยถึงน่าจะถึง
แต่ว่ายประจำแหละ
ว่าเออหนูว่าประจำ
นี่ไงพี่เนว่ายบ่อยไง
ไอ้เหี้ย
แต่ได้เห็นนานดมีมานั่งแบบเศร้าๆวันฝนตกมากแล้วก็อยู่ดีนั่งแบบอยู่ตรงสระหนูคิดในใจ
ใช้ได้ ทำ ฟิลเหรอ
หนูแอบมองไม่รู้คิดในใจว่าแบบกูเสียเงินไปเท่าไหร่
อ๋อ มานั่งประเมิน
นั่งคำนวณอยู่
2 ล้านนี่มัน
เหมือนเล่น MD